ว่าเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นคนคิดก่อนมีคนคิดก่อนเขาแล้ว ตัวไอ MP3 ที่เราเคยใช้มันเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น สตีฟ จ็อบส์กำลังจะสร้างอะไร ตอนคิด iPod แล้วคือเขาเอาตัวอะไรที่มาเป็นตัวที่ differentiate อะไรครับ ตัวหมุนๆลองดู iPod จริงๆแล้วมันอาจจะต่างนะ แต่อันนี้เป็นไอเดียคือหนึ่งคือคุณได้ seamless music experience เหมือนที่ผมบอก คุณสามารถฟังเพลงเท่าไหร่ก็ได้แบบอัดไว้แบบพัน เดี๋ยวนี้เป็นไม่รู้กี่อันแล้วใน iPod นะครับ Channel Apple Store มี iTunes Store นะครับ มี iPod Software มี iTunes Software ไอ้คีย์สำคัญหัวใจของเขาคือตัวนี้ iTunes Store เนี่ย เขาไปเข้าใจ customer อย่างหนึ่งว่า ตอนที่ใช้ MP3 เนี่ย ความ job to be done มันยากคือฉันต้องไปดาวน์โหลดเพลง หลาย ๆ ที่ มาใช้ใน MP3 สมัยก่อนถ้า ก็เป็นความผิดของก็ไปดาวน์โหลดในพวกเว็บไซต์ที่ดาวน์โหลดเพลงผิดกฎหมายครับ ต้องขอโทษแกรมมี่นะมาในณที่นี้ด้วย RS ด้วยนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมา ผมก็ต้องไปดึง ใช่ไหมครับ ปัญหาของผม ผมต้องกว่าจะไปดาวน์โหลดมาใส่ในเครื่องผม กว่าจะในคอมพิวเตอร์ จากคอมพิวเตอร์มาใส่ตัว MP3 เสียเวลา นั่นคือ pain อันที่หนึ่งที่ผมเจอ สอง pain ของ RS กับ Grammy ก็คือว่า คนอย่างผมเนี่ยไปดาวน์โหลด คุณไม่ได้ตังค์ เขาต้องหาทางจะทำยังไงให้ RS กับ Grammy ได้เงินด้วย ก็เอามาอยู่ใน iTunes สิ แชร์กัน พอมันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ทำให้มันอาจจะยากตอนแรกๆ ตอนหลังๆเนี่ยมันทุกอย่างมันอยู่ใน iTunes หมด ผมไม่ต้องไปหาทุกอย่างมันดาวน์โหลดมาหมดแล้ว ผมแค่เสียตังค์กดคลิกเลือกเพลงอัดใส่ไว้ใน iPod หัวใจของมันคือความแตกต่างแค่ใส่อะไรลงไปใน business model ผมว่ามันไม่ได้ต่างจาก MP3 ตั้งแต่ตอนแรกนะ แต่คือแค่ใส่อะไรลงไปเป็นกิมมิคที่ capture คน เขาพยายาม increase ตัว switching cost ให้มันสูงขึ้น เพื่อให้คนหนีเขาไม่ได้ ท่านลองคิดดู ตอนแรกท่านทำทุกอย่างเสร็จ ต่อไปเครื่องนี้ฉันมีอยู่พันเพลง ฉันจะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นแล้วจะใช้ไม่ได้ละ ฉันยังไงฉันก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆ เขาพยายามทำอย่างนั้นอยู่ แน่นอน เหมือนที่บอกว่าตัว key resources ไม่ว่าจะเป็น iPod hardware หรือ iTunes software นั้นคือสิ่งที่เขาคิดขึ้นมานะครับ Key partner ถ้าสมัยก่อนเป็น MP3 Key partner คือ manufacturer แต่ Key partner ของเราเนี่ย RS Grammy เป็น record company คนละเรื่องนะ business model totally change นะครับ ดูต่อ มีอะไร เขาขายอะไร เขาขายเหมือนตะกี้ที่พี่พูดว่าขายฮาร์ดแวร์ ขายตัว iPod แต่สิ่งสำคัญที่เขาได้คือไอ้ตัวนี้ music revenue เขาแชร์กัน มี recurring อีกแล้ว หนึ่งได้เงินก้อนแรก ยังได้เงินก้อนต่อไปอีก ธุรกิจไหนที่มันทำอย่างนี้ได้บ้าง ผมว่าอยากได้นะ ได้ตังค์ตั้งแต่ก้อนแรกฉันก็ได้ก้อนต่อไปฉันยังได้แชร์ โดยฉันไม่ต้องคิดอะไรเลยอะ ฉันคิดแค่เครื่องอะ คนคิดก็คือนักร้องนักดนตรี แล้วฉันก็ได้ตังค์ เรื่องอื่นๆก็ คงไม่ได้ต่างกันมากนะครับ มี marketing cost target mass แต่เนี่ยเห็นเริ่มมีเรื่องแบรนด์เรื่อง content agreement ทำ MP3 ไม่ต้องมาสนใจเรื่อง content agreement ระหว่างเรากับ record company แต่ตอนนี้เริ่ม skill set เริ่มเปลี่ยนแล้ว แทนที่จะเป็นแค่ manufacturer แทนที่จะเป็นแค่ designer ฉันต้องไปติดต่อเจรจากับคนเพื่อจะเอาเพลงเข้ามาใส่ใน iTunes นะครับ ทุกคนพูดถึงเรื่องดีไซน์ ไอ้นี่เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ พอท่านทำ business model คือผมเข้าใจว่ากว่าจะคิดอย่างนี้มันยากนะ แล้วเวลาเป็น academic เนี่ยมันง่ายแค่ไปถอดรหัสเข้ามา แต่กว่าที่จะคิดออกมาอย่างนี้ได้ เขาคิดยังไง นะครับ เอาแค่ของเราก่อน business ง่ายๆตะกี้เหมือนซาร่าที่ business ง่ายๆ เราคิดเหมือนกันหมดทั้งองค์กรหรือเปล่า หนึ่ง แล้วสองคือคนข้างนอกคิดเหมือน สามารถเข้าใจสิ่งที่เราพูดไปเหมือนที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า นะครับ คือถ้าเราไม่สามารถทำให้คนเข้าใจได้แล้วเนี่ย เหมือนที่กลับไปว่าผมจะ value บริษัทท่านได้อย่างไร ผมจะเข้าใจทิศทางบริษัทท่านได้อย่างไร การที่มีกรอบเนี่ยผมไม่ได้บอกต้องใช้กรอบทั้งหมด ต้องใช้ทุกตัวนะ ไม่นะ แต่คืออย่างน้อยให้ต้องมานั่งคิดว่ามันเป็นยังไง นะครับ ได้เวลาท่านทำงานอีกแล้ว ท่านลองท่านคิดถึงเบสิกดู แล้วเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูว่าเอ๊ะมันมี point อะไรบ้างที่จะต้องพัฒนานะครับ เหมือนที่บอกแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ท่านลองเลือกคิดมาว่า กลุ่มที่ 1 เป็น transportation ใช่ไหมครับ ลองเอาเขียน business model ปัจจุบันนะครับ เอาปัจจุบันก่อน ยังไม่ต้องคิด beyond คิดปัจจุบันก่อนว่า business model ของท่าน customer segmentation คืออะไร value proposition คืออะไร จุดแข็งคืออะไร ไอ้พวก revenue เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างชัด เอาแค่ 2-3 อัน ท่านลองมานั่งคิด เอ๊ะ transportation ลูกค้าเราคือใคร ถ้าลองคิดดู Air Asia กับไทย สายการบินไทย ลูกค้าคนละคน ผมเข้าใจว่า RS กับ Grammy เริ่ม มี business model ที่แตกต่างกัน Retail นี่เริ่มแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับ Hotel Hospitality มันอาจจะมีหลากหลาย เพราะความหลากหลายนี่แหละมันเป็นความสวยงามที่เกิดการแข่งขันและทำให้เกิดการพัฒนา นะครับท่านลองนั่งคิดดูลองถกกันก็ได้ว่าขอ business model ของแต่ละท่านในแต่ละกลุ่ม นะครับว่า หน้าตา business model เราเป็นยังไง key สำคัญของผมคือคงเป็น value proposition segmentation แล้วก็ key resources ถ้าเผื่อท่านทำไม่ทัน 3 อันนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูผมพอหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูตัวอย่างว่า มันมี trigger question ให้ท่านต้องมานั่งคิดว่าท่านต้องเปลี่ยนอะไรใน business model เพื่อให้แข่งขันมากขึ้นได้ นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอสัก 12 นาที เพราะตะกี้ 15 นาทีท่านทำรวดเร็วมากเลย ดีมาก ขอ 12 นาที เพราะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างเป็นปึกให้ท่านเห็นนะครับ 12 นาที สำหรับไอ้ตัวนี้ ครับ เวลาก่อน หยุดเวลาไปด้วย เวลามันไม่ยอมหยุด นะครับ เราอยากทำธุรกิจอะไร ให้เรื่องอันเดียวก็ได้ครับ เรื่องอันเดียวก็ได้ครับ ที่เราอยากทำที่เรามีเวลา ต่อยิงฉุบก็ได้ครับ จริงๆแล้วทำพี่อยากทำอะไรนะพี่โอเค สายการบินครับ แล้วผมว่ารถไฟฟ้าน่าสนใจ เหมือนกันไหมครับ พี่อยากทำอันไหน ใช่ผมว่ารถไฟฟ้าน่าสนใจคือมันเหมือนกับตอนผมเรียนอย่างนี้คือที่ผมอยากคิดถึงเรื่องรถไฟฟ้าคือว่าพอดีวันก่อนมันพยายามหาเคสรถไฟฟ้าแล้วมันไม่มีเลย แล้วคือเวลาเราทำเคสสายการบินผมเคยทำเคสของ Air Asia หรือ Jetstar เนี่ย มันเวลา compare เคสมันไม่ได้ compare กับเครื่องมันไม่ได้ compare กับพวกการ มัน compare กับรถบัสมัน compare กับรถไฟ ใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเห็นว่าเอ๊ะถ้าสมมติปัจจุบัน โมเดลคืออะไร แล้วถ้าในอนาคตถ้าอยากจะปรับโมเดลคืออะไร กลุ่มนี้ลำบากหน่อยอยากเลือกอะไรครับ อันนี้ มาโชแกรมมี่ ไม่รู้เหมือนกัน อะไรนะครับ อ๋อโอเคช่วยกันคิดโมเดลให้แกรมมี่เลือกสักธุรกิจหนึ่งก็ได้ครับลองมานั่งดู
แกรมมี่ทำโอเค เอา business จัดไปค่ะ จัดไป
แชร์ให้กัน
เอาแล้ว
ใช่ ภาพรวม เพราะว่า คล้ายๆกันช่วยกัน เออเยอะใช่ ใช่ แต่เมื่อกี้เดินไปดู มีละคร มีละครเพลงมีสื่อมีหนังดนตรี ใช่แยกเลยคือเลือก ใช่ใช่ อันนี้ต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง มีเดียมันก็จะมีทีวีวิทยุ นิตยสารอีก เออแต่ว่าถ้าหลักๆของมีเดียถ้าของแกรมมี่ก็จะแบบเป็น integrated คือใช้ทุกสื่อ มาจอยกัน ใช่
มีเสีย
คือเพราะว่า
ไม่แต่เขาเป็น
คือเหมือนกันนะถ้าเอเจนซี่จะอยู่กับลูกค้า ตอนนี้เนี่ยคือลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้า
มีมิเตอร์มีตลอดเลย ฉะนั้นไม่มี
ใช่
เพราะว่าเหมือนเวลาขาย
มันมี
ลดตลอด
60
ใช่ เด็กวันไหนก็มีแม่
มี หัวรายเดือน มีหัวรายเดือน
ผูกกับบัตรเครดิตด้วยนะ
ใช่
บัตรเครดิตมีค่ะแม่พลอย มี
เพราะว่าถ้าเป็น
ตัว
เขามีขับจำได้
นะ ไม่ได้ไปข่าวค่ะไปตอน
จะบอก
เสียงอะไร
ที่รีสอร์ท
อันนั้นไป
ก็ต้องมี
เอาตอนนี้
ก็เห็นข่าว
แต่มันยังไม่มี
ร่วมกับ BTS ไม่ใช่เหรอ
มันมีรถติดมา
ผิด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ว่าอาจารย์ ก็เป็นเท แล้ว
ไอบอล
ใช่ ตัวเทรนนะคะ
เรตติ้งจะเป็นเรตติ้ง
ซีเมนต์ใช่ค่ะ
value ก็จะเป็นเรื่องเรตติ้ง
ใช่มันซอฟต์แวร์
เรตติ้งมันเป็น value ของ หมายถึงว่ามันน่าจะเป็น value ของเราแต่ว่าถ้าในแง่ของลูกค้าน่าจะ
อาจารย์
แสดงว่าจริงๆ customer segment เนี่ยมันก็จะมี direct กับ indirect ถ้า indirect ก็จะไปที่ agency อ๋อขอโทษค่ะถ้า direct ก็จะไปที่ agency กับบริษัทที่จ่ายเงิน ซื้อโฆษณากับเราเอเจนซี่ใช่ปะ
ขายของ
ถ้าเป็น direct ก็คือพวกเป็นโตโยต้ามาซื้อกับเราตรง หรือซัมซุงมาซื้อกับเราตรงเพราะว่าทีวีตอนนี้มันแบ่งเหมือนแบ่งเป็นสองส่วนคือช่วงที่เป็นสมมติช่วงเป็นหนังละคร Exact กับช่วงที่ขายโฆษณา Exact ไม่ได้มาซื้อเพราะว่าเราเป็น Exact อ๋อ ใช่ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามันจะมี สองส่วนที่มัน relate กันคือ ลูกค้าโดยตรงที่จ่ายเงินให้เรา ก็คือเอเจนซี่หรือว่าแบรนด์ต่างๆส่วน indirect ก็จะเป็นของ user ที่ดูทีวีเพราะพวกเนี้ยมันทำให้เกิด เรตติ้ง ใช่ โอเค
เอามอง
วันนี้มัน
เอาไว้
สักพัก
เอาแรก
แตกต่าง
อันเนี้ยซอฟต์แวร์ พวกคนที่ทำงาน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นช่วงเวลา แล้วแต่ คืออย่างของ ทีวีของแกรมมี่กับของ RS จะต่างกันคือฝั่งของเราอะเราแยก Satellite กับฟรีทีวีมามัดจำซื้อ เพราะว่า Satellite มันเป็นช่องหมดเลยแต่ว่าถ้าอันเนี้ยทีวีอะ โทรทัศน์เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าเราเหมือนไปซื้อช่วงเวลามันจะมีสองแบบคือซื้อช่วงเวลากับ เช่าช่วงเวลา คือถ้าซื้อช่วงเวลาเนี่ยคือทั้งย้อนตั้งแต่เริ่มละครจนจบละครลงโฆษณาทั้งหมด เวลาเราขายเราขายเองใช่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอีกอันหนึ่งคือเหมือนคล้ายๆกับ share revenue อะคืออย่างนั้นนะซื้อฝั่งไหนก็ได้แล้วก็เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแต่ว่ารายได้ที่ได้เราก็แบ่งกันตาม แล้วแต่ว่าดีลยังไง เพราะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรื่องราคามันก็จะไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันจะไม่ใช่ satellite
อันนั้นเราคุมได้
ไปไปมาๆธุรกิจคนอื่นเอ้ยของตัวเองยากกว่าของคนอื่นอีก เริ่มยากขึ้นเพราะนั้นเริ่มนั่งคิดของธุรกิจตัวเอง เอ้พี่เดี๋ยวจะให้ทานข้าวก่อนหรือว่า เฉลยเลยเหรอครับ เดี๋ยว หมดเวลาแล้วครับ ท่านหิวข้าวแล้วหรือยังเท่านั้นเอง
จริงๆมันจะมีพวก talent ด้วยนะคะ
เที่ยง อยากกินข้าวก่อนหรืออยากขึ้นมาสรุปทีหลัง
พวกดาราพวกอะไรเงี้ย ที่เราเอามาใส่ไว้ใน
เอาเลย โอเคเว้ยได้ครับอาจจะ กลุ่มไหนก่อนที่อยากนำเสนอกลุ่มนี้เลยไหมครับ Public Transport เชิญครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ จากบริษัทBMCL นะคะ รถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะ ก็เป็นผู้ให้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ทุกท่านคงเคยได้ใช้บริการกันแล้วนะคะ ในส่วนของ Customer Segment นะคะ ของเราก็ คงทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็น mass rapid transit นะคะก็คือเราก็บริการเป็น mass market นะคะก็คือลูกค้า ทุกกลุ่มเลยสามารถใช้บริการได้นะคะเพียงแต่ว่าอัตราค่าโดยสารที่เราเก็บในแต่ละกลุ่มก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะส่วนสำหรับผู้สูงอายุและเด็กนะคะผู้สูงอายุคือเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะก็คือเราจะลดครึ่งราคานะคะอันนี้ฝากเรียน ญาติผู้ใหญ่ได้เลยนะคะสำหรับเด็กนะคะเด็กอายุไม่เกิน 14 ปีนะคะก็ครึ่งราคาเช่นกันนะคะ แล้วก็มีบัตรนักเรียนลด 10% นะคะ แต่สำหรับเหรียญโดยสารรายเที่ยวกับบัตรเนี้ยตอนนี้เท่ากันแล้วเดิมนี้เคยลดราคาแต่ตอนนี้ก็คือจะซื้อเป็นบัตรเติมเงินเป็น smart card หรือว่าเป็นโทเค็นที่ใช้รายเที่ยวก็เป็นราคาเดียวกันนะคะ ในแง่ของ value นะคะก็คงจะคล้ายๆกับใน vision mission นะคะที่บริษัทกำหนดนะคะก็คือว่าเราจะให้บริการด้วยความปลอดภัยสะดวกรวดเร็วเชื่อถือได้ตรงเวลานะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่ต้อง deliver ให้ได้นะคะโดยระบบของเรานะคะถ้าเทียบในแง่ของราคานะคะถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของ cost saving ในแง่ของ timing ที่ใช้ในการเดินทางนะคะความน่าเชื่อถือของระบบและความ safety แล้วถ้าเทียบกับการเดินทางโดยรถยนต์นะคะหรือโดยบริการขนส่งสาธารณะอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเราเป็นราคาที่ reasonable price ทีเดียวนะคะก็ลองเทียบกับต่างประเทศดูแล้วเหมือนกันก็ไม่ได้แพงกว่าต่างประเทศนะคะ แล้วก็ระบบของเราก็คือเป็น eco friendly นะคะก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราใช้ไฟฟ้านะคะในการเดินทางทั้งหมดเลยนะคะ หมดแล้วนอกจากนั้นนะคะ value อื่นๆก็คงเราอาจจะมีจัดทำโปรโมชั่นนะคะร่วมกับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าตัวโรงหนังอะไรนะคะในเส้นทางนะคะก็มีที่พาจัดกลุ่ม MRT Club อะไรนะคะเข้าไป ดูหนังฟรีหรือแสดงบัตร MRT ก็ได้ลดราคาอะไรอย่างนี้นะคะ Customer Relation นะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วเรามีCustomer Service Center นะคะที่ทุกท่านก็สามารถโทรไปสอบถามนะคะแล้วก็ อาจจะร้องเรียนหรือว่าจะชมเชยก็ได้นะคะเราก็จะมีระบบจัดการตรงนี้ว่าข้อร้องเรียนเราต้องตอบให้ได้ภายในกี่วันอะไรเงี้ยนะคะก็มีรายงานกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Channel นะคะที่เราติดต่อนะคะก็จะมี Facebook นะคะของ BMCL นะคะมี Twitter นะคะมีเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็มีตัว call center นะคะที่สามารถติดต่อกันได้นะคะในส่วนของ Key Resource นะคะก็คงจะเป็นเรื่องของ System นะคะ จะเป็นหลักนะคะก็คือ System เป็นระบบที่ส่วนใหญ่ก็คือเราใช้ของ Siemens เป็นหลักนะคะ โดยมีการทำสัญญาระยะยาวในเรื่องของการบำรุงรักษา maintenance ตลอดเพราะว่าเราให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ก็จะมีเรื่องที่เรา concern ก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือของระบบนะคะแล้วก็เรื่องของ service นะคะที่จริงๆแล้วถ้าท่านดูเทียบกับของ BTS นะคะไม่แน่ใจ BTS มาไหมวันนี้ไม่มาใช่ไหมคะ <laughs> หรือพูดได้เต็มที่นะคะ BTS เนี่ยเขาจะ มันจะอาจจะแตกต่างจากของ MRT นิดนึงนะคะเพราะว่าเขาถ้าขึ้นไปบนสถานีเราจะเห็นว่ามีคล้ายๆเป็นการ์ดเป็นยามนะคะที่ยืนอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เขาจะไม่มีตัวแพลตฟอร์ม Green Door นะคะที่สำหรับปิดเพราะฉะนั้นในเรื่องของ safety เนี่ยก็คง อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในขณะที่ MRT เนี่ยเรามีระบบปิดนะคะแล้วก็เราก็ติดแอร์ทั้งหมดนะคะแล้วก็เรามีพนักงานที่เป็นพนักงานของเราเองนะคะในการที่ช่วยดูแลผู้โดยสารนะคะช่วยแก้ปัญหาต่างๆเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ย มากรวมทั้งเราก็มีเจ้าหน้าที่ของรฟม.ในฐานะที่เป็น คู่สัญญาสัมปทานกับเราเขาก็จะช่วยเราดูแลด้วยในส่วนของเรื่องของ safety ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ maintenance นะคะกิจกรรมที่2ก็คือเรื่องของการ maintenance ก็คือทุกท่านเนี่ยจะเห็นว่าเราบริการ 6 โมงถึงเที่ยงคืนทุกวันนะคะหลังจากเที่ยงคืนไปจนถึงประมาณตี 4กว่าเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการ maintenance นะคะซึ่งพนักงานของเราของ Siemens นะคะกับของผู้รับเหมาอีกหลายรายก็จะต้องไปดูแลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟตัวรางตัวระบบทั้งหมดเลยนะคะเพื่อจะให้เปิดบริการได้อีกทีตอน 6 โมงเช้านะคะ ในแง่ของ partner นะคะก็คงถ้าเป็นในด้านของซัพพลายเออร์ตอนนี้ก็คือเป็น Siemens เป็นหลักนะคะแล้วก็มีคู่สัญญาก็คือ MRTA หรือรฟม.นะคะที่เรามีสัญญาสัมปทาน 25 ปีกับรฟม.นะคะซึ่งเขาก็ เราก็จะต้องมีการแบ่งส่วนแบ่งรายได้ให้กับรฟม.นะคะแล้วก็รฟม.จะมีบทบาทอีกอันนึงก็คือในเรื่องของที่จอดรถนะคะที่ provide ตามสถานีต่างๆให้เขาเรียกว่าเป็น Park and Ride นะคะอันนี้ก็คือ provide โดยรฟม.ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ revenue stream นะคะในส่วนรายได้หลักก็คงเป็นเรื่องของรายได้ค่าโดยสารค่ะประมาณสัก 87% ได้นะคะอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น commercial development ซึ่งเราก็มีทำตอนนี้มีทำ3อย่างหลักๆก็นะคะก็คือจะมีตัว advertising นะคะก็คือพวกป้ายโฆษณาพวก PID ในตัวขบวนรถในสถานีนะคะ แล้วก็มีตัว retail shop นะคะซึ่งตอนนี้มีอยู่4สถานีจากที่มีทั้งหมดต้องทำ11สถานีนะคะก็ยังไม่ได้เปิดอีก7สถานีนะคะ แล้วก็มีตัวที่เราจัดเก็บค่าบริการจากพวกเครือข่ายมือถือทั้งหลายเพื่อให้ทุกท่านได้ใช้บริการโทรศัพท์แล้วก็ 3G ได้ในระบบรถไฟฟ้านะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว revenue stream นะคะสำหรับ cost structure นะคะ cost หลักของเราเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ maintenance cost นะคะจะเป็นหลัก แล้วก็รองลงมาก็อาจจะเป็นเรื่องของบุคลากรนะคะแล้วก็เรื่องของ financing cost ค่ะขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวผม เริ่มเขาเรียกว่า งั้นเอาเดี๋ยวผม เดี๋ยวขออีกกลุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปพักทานข้าวกันแล้วเดี๋ยว ตะกี้พี่พูดถึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันขึ้นไหมมันขึ้น นะครับ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นภาพ basic เขาเรียกพื้นฐาน นะครับว่าเรามีตะกี้พี่พูดถึงลูกค้าเราคือใคร mass customer ต่าง